สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลนะครับของงวดประจำวันที่ 28 นะครับผม สำหรับวันที่ 28 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 3 กับ 4 นะครับผม สำหรับตัวรองอีก 1 ตัวคือ 8 นะครับผม สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 988 239 สำหรับ 98 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 82 เป็นล่างชุด 4 ตัวนะครับผม แล้วก็ 239 เป็นชุด 3 ตัวบนนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับผม 9889 มาตัวเด่นนะครับผม 8 ลองนะครับผมเป็นตัวรองเด่นนะครับผม แล้วก็ 82 82 กันไม่เข้านะครับผม มา 823 งวดแล้วนะครับผมมาแปลกมากนะครับผมสำหรับล่าง สำหรับ 2 ตัวบนนะครับผม 39 เด่น 3 เจาะให้ 39 นะครับผม ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 30 ชอบก็ค่อยตามนะครับผมแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะครับผมจะมี 9 2 3 0 8 5มีใจอยู่ที่ 9 แล้วก็ 8 สำหรับ 3 แอดมินจะเจาะ ขัดให้อีกทีหนึ่งนะครับผม สำหรับ 9 นะครับผม 90 92 94 96 แล้วก็ 97 สำหรับ 8 นะครับผม 81 83 84 85 และก็ 86 สำหรับตัวกันนะครับผม 3 นะครับผมจะเป็น 34 35 สำหรับสายเบิ้ลนะผมมี 99 88 แล้วก็ 33 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินจะจับในตารางนะครับผมเป็น 205 ชุดวินนะครับผม196 487 583 397 186 แล้วก็ 398 แอดมินจะเน้นให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผมหวยลาวพัฒนา ในงวดประจำวันที่ 30 สิงหาคม 2567 แอดมินให้เด่นอยู่ที่ 9 กับ 8 นะครับผม สำหรับ 9 นะครับผมจะมี 90 94 97 สำหรับ 8 นะครับผม 81 83 แล้วก็ 86 ชุดกันชอบก็ค่อยตามนะครับผม 34 กับ 35 เบิ้ล 99 88 สำหรับ 3 ตัวนะครับผม 205 ชุดวินนะครับผม 196 487 397 398 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ